ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศจิตรัก คลิปนี้เสนอเรื่องของใจครับ เรื่องของใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างสำเร็จได้ก็ด้วยใจ นักปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ดังกวีนิพนธ์ที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวปราชญ์กล่าวไว้ ใจเป็นใหญ่เป็นประธานการทุกอย่าง ใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทางทุกสิ่งสร้างร้ายหรือดีอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มีที่มาจากใจนี้เอง ก็คือมาจากความคิดของเรานั่นแหละครับ ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี เราก็ประสบความสำเร็จในกิจที่ทำในกุศลกรรมที่สร้าง ตรงกันข้ามถ้าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ก็ทำให้ประสบกับความล้มเหลวทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่าเพียงคิดก็สำเร็จแล้ว จึงเป็นข้อบ่งชี้นะครับ ข้อบ่งชี้ที่เป็นสัจจะของใจ ว่าใจนี้อัศจรรย์นัก ใจนี้มีอานุภาพมาก บรรดาฤทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้สู้ฤทธิ์ของใจไม่ได้ ดังที่เราจะเห็นว่าหากใจคิดว่าทำไม่ได้ แค่เอื้อมมือไปเด็ดใบไม้สักใบเดียวก็ยากนะครับ แต่ถ้าหากว่าใจคิดว่าทำได้เนี่ย แม้งานจะหนักหนาสาหัสมากแค่ไหน ให้ขุดภูเขาถมทะเล ก็ยังทำสำเร็จได้ จึงได้ชื่อว่าสำเร็จเมื่อคิด สำริดเมื่อพยายาม ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ภูเขาแข็งแกร่งกาจขนาดหนัก ถ้าใจรักเสียอย่างก็พังไหว อุปสรรคหนักหนากว่าฟ้าใด ใหญ่เท่าใหญ่ยังเป็นรองสมองคนนี่ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแก่เราเนี่ยครับ อยู่ไม่ไกลเลยนะครับ ถ้าหากว่าใจคิดไขว่คว้า ขอเพียงเราอย่ายอมแพ้นะครับ ขอเพียงเราอย่ายอมแพ้แค่นั้นเอง ความสำเร็จก็อยู่ข้างหน้าของเราแล้วถ้าเราพยายาม ทุกความพยายามอาจไม่ได้มาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จก็ล้วนได้มาจากความพยายาม ความสำเร็จอยู่ที่ไหนจงมั่นใจเถิดว่าความพยายามก็อยู่ที่นั่น ซึ่งเคียงคู่กันอยู่เสมอนะครับ จึงมีคำกล่าวที่ว่าคนทำงานเนี่ย ถ้าทำด้วยจิตวิญญาณของนักทำงานอย่างแท้จริง จิตวิญญาณของนักทำงานอย่างแท้จริงก็คือตั้งใจจนนอนฝัน ขยันจนขาเขย่ง เก่งจนคนขยาด ฉลาดจนคนขยง คือพลังแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จจึงอยู่ที่ความคิดนะครับ และก็อยู่ที่ความพยายาม สองอย่างนี้ครับสำคัญมาก จึงมีคำกล่าวว่าสำเร็จเมื่อคิด สำเร็จเมื่อพยายาม ดังเรื่องความคิดของลุงโง่ย้ายภูเขาครับ ลุงโง่ย้ายภูเขา ท่านเล่าไว้ว่า บ้านของลุงโง่นี่ แกอยู่บนหลังเขาครับ เวลาจะเข้าเมืองทีลุงโง่ก็ต้องเดินอ้อมเขา เขาในที่นี้คือภูเขานะครับ แสนจะไกลแสนไกล ถ้าไม่อยากเดินอ้อมก็ต้องปีนเขา ซึ่งแม้ใกล้แต่ก็เหนื่อยมาก ทั้งลุงโง่ก็ยังชราปานนี้ การปีนป่ายภูเขายามแก่เฒ่าชรานี่ อาจจะตกลงมาตายเสียมากกว่านะครับ ลุงโง่ก็เลยคิดจะย้ายภูเขาครับ ภูเขาที่ขวางทางระหว่างเมืองกับบ้านนะครับ ขวางทางเมืองกับบ้านของแก ย้ายออกไปให้พ้นทาง ลุงโง่ก็เลยชักชวนลูกๆหลานๆของแก แล้วก็ชวนคนในบ้านทั้งหมดเนี่ยมารวมรวมตัวกัน โดยที่มีตัวตัวของลุงโง่เองเนี่ยเป็นคนนำช่วยกันทุบภูเขาครับ ทุบภูเขาแล้วก็ขนหินจากภูเขาไปทิ้งที่อื่น ลุงโง่พร้อมกับลูกกับหลานและก็ชาวบ้านทำอยู่อย่างนั้นละวันละนิดวันละหน่อยแต่ก็ทำทุกวันครับ วันหนึ่ง มีคนเดินทางมาพบครอบครัวลุงโง่กำลังขนหินที่ทุบจากภูเขานะครับ ก็เลยสอบถาม ครั้นทราบว่าแกกำลังปฏิบัติการย้ายภูเขาโดยความตั้งใจสามัคคีกันและก็ทุ่มเทอย่างหนัก เขาเหล่านั้นก็พากันหัวเราะเยาะด้วยความขบขันครับ แล้วก็สมเพชในความโง่ของลุงโง่ แล้วก็ลูกหลานเสียเหลือเกิน แถมกับพูดเยาะเย้ยว่า ลุงนี่ทั้งโง่จริงๆนะ ไม่ใช่โง่อย่างเดียวบ้าด้วย ที่พากันมาย้ายภูเขาลูกนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ ไม่มีวันย้ายภูเขาได้หรอกนี่เขาสรุปกันอย่างนี้ ลุงโง่แกก็ตอบนะครับว่า ช่างข้าเหอะ ถึงอย่างไรภูเขาลูกนี้ก็ไม่มีวันงอกขึ้นมาได้อีกแน่นอน แต่ตัวข้านี่สิ ถึงข้าจะตายไป ลูกของข้าก็ยังมี เมื่อลูกข้าตาย หลานก็เข้ามาแทน พวกข้าไม่มีวันหมด นี่ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพวกข้ายังพยายามขนหินอยู่อย่างนี้ สักวันหนึ่งภูเขาลูกนี้ต้องหมดไปอย่างแน่นอน โอ้โห คำตอบของลุงโง่นี่นับว่าแกไม่โง่เลยนะครับ ภูเขามันไม่งอกแต่คนงอกได้ เพราะฉะนั้นเพียงกล้าคิดกล้าไต่บันไดฝัน เพียงมุ่งมั่นแม้ไม่รันทดไม่ถดถอย เพียงมุ่งมั่นไม่รันทดไม่ถดถอย เพียงเรียนรู้ฝึกฝนอดทนคอย ก็จะค่อยแกร่งกล้าแล้วคว้าชัย เพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิดและก็จิตใจเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ กายเป็นเสมือนกับเงาสะท้อนของใจ ใจของเรานั้นไม่ต่างอะไรกับห้องที่ว่างเปล่านะครับ เมื่อเราใส่อะไรเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่านั้น สถานภาพของห้องก็จะเปลี่ยนไปทันที อย่างเช่นเรามีห้องว่างเปล่าอยู่ห้องหนึ่ง เราใส่น้ำเข้าไปก็เป็นห้องน้ำ ใส่พระพุทธรูปเข้าไปก็เป็นห้องพระ ใส่เครื่องมือปรุงอาหารเข้าไปก็เป็นห้องครัว ใส่เครื่องนอนเข้าไปก็เป็นห้องนอน ใส่ชุดรับแขกเข้าไปก็เป็นห้องรับแขก ใส่บุคคลสำคัญเข้าไปก็เป็นห้อง วี ไอ พี นี่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นห้องแห่งหัวใจของเราก็เช่นเดียวกัน จึงไม่ต่างอะไรกับห้องว่างเปล่า ทุกครั้งที่เราบรรจุอะไรเข้าไปในใจ ใจของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีเช่นกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใส่ความเมตตาเข้าไป เราก็เป็นคนใจดี ใส่ธรรมะเข้าไปเราก็เป็นคนใจบุญ ใส่ความโกรธเข้าไปก็เป็นคนใจร้อน ใส่ความกลัวเข้าไปก็เป็นคนใจซาม ใส่ความเลวเข้าไปก็เป็นคนใจเสาะ ใส่ความเป็นนักสู้เข้าไป เราก็เป็นคนใจสู้ ใส่การขาดสติเข้าไป สุดท้ายก็กลายเป็นคนใจลอย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าจิตเตนะนียตีโลโก แปลว่าโลกหมุนไปตามใจสั่งการ โลกในที่นี้ก็หมายถึงชีวิตของเรานั่นเองนะครับ โลกก็คือละคร ละครชีวิต จะหมุนไปเป็นอะไร เป็นมาร เป็นพรหม เป็นพระ เป็นเทวดา เป็นมนุษย์ เป็นเดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรก ทั้งหลายทั้งปวงเนี้ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของใจทั้งสิ้น จึงมีคำกล่าวว่า ใจคนบางครั้งเป็นมาร บางการเป็นพรหม บางอารมณ์เป็นพระ บางขณะเป็นเทวดา บางเวลาเป็นมนุษย์ ต่ำสุดเป็นเดรัจฉาน บางวานเป็นเปรต บางเขตเป็นอสุรกาย สุดท้ายบางรายเป็นสัตว์นรก